เมนูแกงเผ็ดฟักทองใส่หมูสามชั้นวิธีทำง่ายมากครับแกงเผ็ดสูตรนี้เป็นสูตรกะทินะทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยอร่อยเข้ากันมากๆทางบ้านดูคลิปจบแล้วจดสูตรกดแชร์ไว้ทำตามกันได้เลยแจ็คซื้อฟักทองแก่มาจากตลาดหนึ่งชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับราคายี่สิบบาทน้ำหนักของฟักทองที่ใช้ในวันนี้ประมาณสี่ร้อยกรัมนะครับควักไส้ออกเสร็จแล้วให้เราผ่าครึ่งแล้วก็ปอกเปลือกเปลือกฟักทองจะค่อนข้างแข็งนะครับค่อยๆปอกไปเรื่อยๆเหลือเปลือกติดนิดๆไม่เป็นไรนะครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้หั่นชิ้นก็แค่พอดีคำนะครับแล้วก็เตรียมหมูสามชั้นมาครับติดซี่โครงมานิดหน่อยน้ำหนักสี่ร้อยกรัมเหมือนกันครับให้เรานำมาหั่นเป็นชิ้นๆอันที่จริงส่วนเนื้อเนี่ยเลือกเอาตามชอบได้เลยนะครับแต่วันนี้แจ็คใช้หมูสามชั้นก็อร่อยนะครับแจ็คจะไม่หั่นชิ้นใหญ่เกินไปนะเอาแค่พอดีคำแค่นี้ก็พอและหมูสามชั้นที่ซื้อมาวันนี้ติดกระดูกมาด้วยพอหั่นเสร็จแล้วนำฟักทองมาล้างน้ำให้สะอาดครับ ล้างเสร็จแล้วตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ล้างเนื้อหมูต่อได้เลยครับล้างสักหนึ่งรอบก็พอนะครับแล้วก็นำไปพักให้สะเด็ดน้ำ ทีนี้ก็เริ่มทำแกงได้เลยแจ็คใช้เป็นกระทะนะครับและเดี๋ยวแจ็คจะเคี่ยวกะทิให้แตกมันแจ็คเตรียมกะทิมาห้าร้อยมิลลิลิตรเทใส่ลงไปสักครึ่งหนึ่งครับและกะทิที่แจ็คใช้คือกะทิกล่องนะสะดวกดีจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลางเคี่ยวให้กะทิแตกมันครับและตอนนี้กะทิเดือดและเริ่มแตกมันแล้วเดี๋ยวแจ็คจะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปพริกแกงเผ็ดก็ซื้อสำเร็จมาจากตลาดได้เลยนะสำหรับแกงในวันนี้แจ็คใช้ทั้งหมดสี่ช้อนโต๊ะผสมกะปิมาเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าพริกแกงเผ็ดของใครยังไม่ผสมกะปิมาเนี่ยแนะนำให้ใส่กะปิเพิ่มลงไปครึ่งช้อนโต๊ะและปริมาณพริกแกงเผ็ดของแต่ละคนรสชาติจะไม่เหมือนกันนะแจ็คแนะนำให้ชิมก่อนนะครับเพราะบางเจ้าเนี่ยเค็มมากๆถ้าเค็มเกินไปเวลาปรุงเราจะได้ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะครับแจ็คผัดจนพริกแกงสุกเดือดได้ที่แล้วทีนี้ใส่หมูสามชั้นลงไปใส่ลงไปแล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันถ้ารู้สึกว่าไฟแรงเกินไปเนี่ยลดไฟลงได้นะครับเดี๋ยวกระทะจะไหม้ซะก่อน พอเราผัดผัดคั่วคั่วคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วใส่ฟักทองตามลงไปได้เลยครับหลังจากที่ใส่ฟักทองลงไปแล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับแนะนำสำหรับฟักทองถ้าใครได้แบบแก่ๆแล้วเนื้อเหนียวเนี่ยจะอร่อยมากๆเลยนะวันนี้เดินหาในตลาดไม่มีครับมีแต่แบบนี้อยากได้ฟักทองแบบเหนียวเหนียวจังเลยแบบนั้นเอามาทำอะไรก็อร่อยครับคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วปรุงรสด้วยน้ำปลาครับแจ็คใช้สองช้อนโต๊ะใส่ลงไปตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับตอนเราใส่น้ำปลาลงไปให้เทตรงขอบกระทะนะครับจะได้ส่งกลิ่นหอมน้ำปลาโดนกระทะร้อนๆเนี่ยหอมมากๆเลยคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วใส่กะทิที่เหลืออยู่ลงไปให้หมดขั้นตอนวิธีทำเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับ พอใส่กะทิลงไปแล้วเนี่ยก็ใส่น้ำเปล่าตามลงไปครับแจ็คใช้ทั้งหมด สี่ร้อย มิลลิลิตร ถ้าใครอยากให้น้ำข้นๆกว่านี้ใส่แค่ สามร้อย มิลลิลิตรก็ได้นะ หรือจะเติมน้ำแค่ สองร้อย มิลลิลิตรก็ได้ครับ เพราะว่าฟักทองกับหมูเนี่ยสุกง่ายไม่เหนียวต้มแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็สุกแล้วครับ เพราะฉะนั้นน้ำจะยังไม่ทันแห้งลงไป แต่ถ้าใครชอบน้ำเยอะๆประมาณนี้ก็ใส่ สี่ร้อย มิลลิลิตรนะครับสำหรับน้ำเปล่า พอน้ำเริ่มเดือดขึ้นมาแบบนี้ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง วิธีการปรุงก็มีแค่นี้นะครับ น้ำปลากับน้ำตาล แต่ถ้าใครจะใส่ผงปรุงรสหรือผงชูรสเพิ่มก็ได้ตามชอบครับ พอใส่น้ำตาลลงไปแล้วปล่อยทิ้งไว้รอให้น้ำเดือด รอให้ฟักทองกับหมูสุกก็ใช้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างสุกดีแล้วใส่ใบโหระพาลงไปหนึ่งกำมือเพิ่มกลิ่นหอม แล้วที่ขาดไม่ได้ใบมะกรูดฉีกครับจะใช้สี่ใบ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงครับหั่นแฉลบสองเม็ดเพิ่มสีสันนะครับ พอใส่ลงไปแล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ผักสลดก็ใช้ได้แล้วครับ ขั้นตอนในการต้มฟักทองอย่าต้มนานเกินไปนะครับ เอาแค่พอสุก ถ้าต้มนานเกินไปฟักทองจะเละนะครับ และที่สำคัญฟักทองต้มไม่นานครับ สุกง่าย พอผักสลดส่งกลิ่นหอมดีแล้วให้เราปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลยครับนี่หน้าตาน่าทานสีสันสวยงามครับ เป็นกับข้าวที่ทำง่ายๆทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอตัวไปกินข้าวก่อน สวัสดีครับ